ในที่สุดพายุแมตโมก็อ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเรียบร้อยแล้วครับในช่วงเช้าวันนี้ 7 ตุลาคม 68 แล้วก็มีเมฆมากขึ้นนะครับมาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือของไทยรวมถึงภาคอีสานของไทยเราด้วยจังหวัดไหนฝนตกบ้างกรมอุตุคาดว่าวันนี้ 7 ตุลาคม 68 จังหวัดที่จะเจอฝนตกหนักนะครับคือตั้งแต่ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีเชียงรายพะเยาน่านแพร่และเพชรบูรณ์ครับพื้นที่ภาคอีสานมีหนองคายบึงกาฬและสกลนครนะครับส่วนพื้นที่ภาคกลางแม้ว่าฝนจะลดลงแล้วครับแต่ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์การระบายน้ำเหนือจากบรรดาเขื่อนต่างๆเริ่มต้นจากการอัปเดตสถานการณ์เขื่อนพระราม 6 ก่อนนะครับช่วงเช้าวันนี้ 7 ตุลาคมอัตราการระบายน้ำอยู่ที่ 506 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพื้นที่ซึ่งเสี่ยงได้รับผลกระทบก็จะมีชุมชนวัดสตือตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรืออยุธยาครับรวมถึงตลาดและเทศบาลตำบลท่าเรืออำเภอท่าเรืออยุธยานะครับถัดมาคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับระบายน้ำในอัตรา 350 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทางด้านของกรมชลประทานก็ยังคงแนะนำให้ประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำและติดตามข่าวสารทางการจากหน่วยงานของราชการอย่างใกล้ชิดนะครับตามมาด้วยเขื่อนเจ้าพระยานะครับลดอัตราการระบายน้ำลงเล็กน้อยจาก 2,500 มาอยู่ที่ 2,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพื้นที่ได้รับผลกระทบก็จะมีคลองบางบานที่อยุธยาครับตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาอยุธยาเหมือนกันตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่อยุธยาที่อยู่ติดกับแม่น้ำน้อยนะครับแล้วก็ยังมีวัดสิงห์วัดเสือข้ามอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับอำเภอเมืองสิงห์บุรีรวมถึงอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีคลองผงเพงจังหวัดอ่างทองวัดชัยโยจังหวัดอ่างทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองตำบลโพบางดำอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ละท่านโดยเฉพาะพื้นที่ซึ่งอยู่ติดกับริมแม่น้ำตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างน้ำเริ่มลดแล้วหรือยังหรือเพิ่มสูงขึ้นบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ